เราถ้าจะบูชาถ้าจะมูสักอย่างหนึ่งนะมันสร้างไอ้พวกนี้มันสร้างกันง่ายมากนะผมก็ยกตัวอย่างมาในเพจแล้วถ้าใครไปดูในเพจจะเห็นนะฮะกับ ท่านเจตมณีสักกาของผมนะครับ อ่ะผมพูดก่อนเลยพุทธคุณของเจตมณีสักกาคืออะไรเจตมณีสักกานะฮะตอนที่มีชีวิตอยู่ใครที่รู้จัก Knight of Zodiac เนี่ยตำนานจักรราศีเนี่ยคุณจะต้องเข้าใจเลยนะว่าในจักรราศีเนี่ยนะฮะมันก็แต่ละสีราศีเนี่ยสิบสองราศีอ่ะ แต่ละกลุ่มดาวจะมีพลังที่ไม่เท่ากันอ่ะทีนี้พลังของคุณเจตมณีเนี่ย ต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะฮะทำให้อีกสิบเอ็ดดาวเนี่ย เรียกว่าไม่ค่อยกล้าหือแล้วก็มีความกลิ่นเกรงใจอย่างเยอะมากนะครับทีนี้ก็เลยทำให้คุณเจตมณีเนี่ยที่ได้รับแคนดิเดตให้ขึ้นเป็น Grand Pope นะฮะ ขึ้นเป็น Grand Pope เลยนะเว้ยไม่ธรรมดานะฮะเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่า แม่ถ้าหากว่าคุณ คุณเจตมณีแก ไม่ธาตุไฟเข้าแทรกซะก่อนผมว่าน่าจะเป็น Grand Pope ที่ดีนะฮะน่าจะควบคุมอาณาจักรได้อย่างดีเลยทีนี้มาดูว่า เครดิตของคุณเจตมณีเขามีอะไรบ้างเก่งเก่ง ฉลาดนะฮะมีเสน่ห์ หลายๆคน ทุกๆคนใน Sanctuary พูดกันหมดเลยว่า ว่าคุณเจตมณีเนี่ย ดุจอย่างพระเจ้าเพราะว่ามีใจโอบอ้อมอารีและเมตตาสารพัดสารเพเลยนะเออนั่นก็เลยเนี่ยแหละเพราะว่าคุณเจตมณีเขาดีขนาดนี้เขาก็ถึงได้รับเลือกเป็นแคนดิเดต Grand Pope นะฮะ นี่แหละครับเมื่อคุณเจตมณีแกไม่อยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าตำนานต่างๆของคุณเจตมณีเนี่ยเขายังอยู่เว้ยนั่นแหละฮะทีนี้ถ้าเรา สักการะคุณเจตมณีคุณคิดดูดิคุณเจตมณีนี่เหมือนกับเป็นตัวแทนของอำนาจบารมีเสน่หาความเก่งกาจนะฮะแล้วก็ความทะเยอทะยานโอ้โหแม่งมีแต่เรื่องดีๆถ้าคุณบูชาคุณ เจตมณีเนี่ยคุณคิดว่าคุณยังไงคุณได้อะไรบ้างนี่เด็เห็นนะ เชิดหน้าชูตา ไปไหนก็มีแต่คนรักคนหลงนะฮะเสริมสร้างอำนาจบารมีให้ดูยิ่งใหญ่ไพศาล คิดดูคิดดู เจตมณี มีให้เช่านะฮะติดต่อลูกเอลของผมได้นะครับ ยังมีเจตมณีให้เช่าเหลือเป็นรูปหล่อรูปหล่อทองคำ ตัวสุดท้ายองค์สุดท้ายเท่านั้นที่ยังเปิดให้เช่าอยู่นะฮะแต่ราคาเช่าเท่าไหร่เนี่ย ผมไม่รู้จริงๆอันนี้อันนี้ต้องไปดีลกับลูกลูกเอลของผมเองนะครับผมกับ ท่านเจตมณีนะฮะ ท่านเจตมณีของผมอะถ้าผมเอาท่านเจตมณีไปตั้งอยู่แถวโคนต้นไม้สักอันหนึ่งนะสร้างปะรำสร้างปะรำเล็กๆขึ้นมาแล้วเอาท่านเจตมณีไปวางผูกผ้า สามสีตรงโคนปะรำแล้วผมจะนั่งไหว้ นั่งไหว้อยู่สักวันหนึ่ง คุณเชื่อไหมคุณเชื่อไหม มันจะต้องมีคนสงสัยเว้ยแล้วมาถามผมก็จะบอกว่าคิดว่ามันเป็นแค่ของเล่นใช่ไหม คิดเป็นแค่โมเดลใช่ไหมจะบอกว่าให้ว่า แท้จริงแล้วคือเจ้าของเขาเนี่ยเจ้าของเขาเนี่ยอ่าเสียชีวิตแล้วเขามาเข้าฝันบอกว่าอย่าเอาของเขาไปทิ้งนะชิ้นเนี้ยเออเขาเขารักมากนะฮะแล้วก็คือเขาจะไม่อยู่ที่นี่ ขอแค่ไม่เอาของเขาไปทิ้งเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ ดลบันดาลให้แล้วผมก็ไปซื้อหวยเว้ยเนี่ยล่าสุดหกแปดพี่แม่งถูก แม่งถูกจริงๆ ผมก็เลยเนี่ย ก็เลยก็เลยไม่เอาของเขาไปขายเว้ยพี่แล้วเนี่ยผมก็เลยเนี่ยทำปลาลำให้ คุณเชื่อไหม วันที่สองสามสี่แม่งจะต้องมีคนมาไหว้ จะต้องมีคนมาไหว้องค์เจตมณีของผมเนี่ยนะ แล้วคุณเชื่อไหม กว่าจะถึงสิบห้าวันให้หวยออกอ่ะ ในวันที่หวยออกเนี่ยอาจจะมีคนมาไหว้องค์เจตมณีของผมแล้วยี่สิบสามสิบคน อืมผมเชื่อว่าขี้หมูขี้หมาเนี่ยถ้าสมมุตินะเว้ยยี่สิบสามสิบคนแม่งมีคนถูกหวยขึ้นมาสักคนหนึ่งนะทีนี้แหละองค์เจตมณีผมแม่งดังทีนี้แหละจากยี่สิบสามสิบคนแม่งจะกลายเป็นร้อยคนเว้ยแล้วองค์เจตมณีของผมทีนี้นะศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ทันทีเลยแล้วจะมีคนทำรูปหล่ออันใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมขึ้นมาตั้งให้ แล้วถ้ายังมีคนถูกอย่างต่อเนื่องอีกนะเจตมณีผมเนี่ยรับรองไม่ได้อยู่แค่ตรงโคนต้นไม้แล้วทีนี้ละมึงเอ้ยต้นไม้มันอาจจะถูกถางเทปูนทำเป็นซุ้มขึ้นมาเลยประดิษฐานองค์เจตมณีสักกาของผมเลย ขอแค่ แม่งมีคนถูกจริงๆแล้วอิทธิฤทธิ์จะเกิดขึ้นเอง